ครับมาพบกับ ClearTer TV เราจะมาเล่น Terraria หนึ่งเวอร์ชันหนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง นะครับ ของ เอาถ้างั้นผมให้เป็นการเสียตาให้เอาตัวนี้เลยครับ แล้วเราก็จะสร้างโลกใหม่นะครับ อันนี้ชื่อโลกไม่ต้อง
ไปทบกิน
ไม่เป็นไร ผิดไปแล้ว
ไม่ กิน
ครับ
โรงทาน ข้าวต้มกุ้ย ร้อนๆ
ครับ
ตามด้วยแตงโมคนละจาน น้ำ
ครับ ครับ เมื่อกี้เสียงอะไรพ่อผมพูดอะไรนิดนึงครับว่าบุญกฐินเออวันที่เท่าไหร่ แบบวันที่ยี่สิบหกบุญกฐินอะไรเงี้ยครับนะครับเราก็จะมาเล่นกันเลย นี่ได้เสียงแก๊บแก๊บกับเสียงทีวีด้วยนะครับเพราะว่าผมอยู่กลางบ้านครับแบบ แบบอย่างเช่นแบบว่าเออ เรียกว่าอะไรดีนะ
พรุ่งนี้
เออ
เด็ก ขบวนกฐินอยู่โรงเรียนบ้านเราว่าเด้อ
อ๋อครับ ตัดไม้ครับ
นะ
ตัดไม้
รู้แล้วรู้รู้หรือยัง
ดูแล้วครับ
อ้าวไม่รู้เหรอ
ฮะ
ไม่รู้เหรอ
พ่อบอกเมื่อกี้นี่ไง
เฮ้ย
<laughs>
สี่ก้อนทำไมเหลือก้อนเดียว โอ้
ยังไม่กินเลยนะครับเพิ่งอันนี้
เออ
นะครับเราก็ตัดไม้ ไม้ตัดไม้เพราะเผื่อไว้ใช้ตอนกลางคืนจะมีผีตัวหนึ่งแล้วมันก็จะไหลออกมาครับผีตัวนั้นแบบลอยฟ้าได้ก็มี เราจะดำรงชีวิตอยู่แถวนี้ อะไรครับแม่ ครับแล้วก็ขุด จัดสภาพดินให้เรียบร้อยครับ นั่นคือกระต่ายครับกระต่ายเนี่ยครับกระต่ายกระต่ายกระต่าย ครับ แล้วเราก็วางดินให้มันสวยเอ๊ะวางยังไงนะพอวางกดคลิกคลิกซ้ายนะครับคลิกซ้าย นะครับคลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกซ้ายเพื่อวางครับ มันจะไม่เหมือนนะครับนะครับถ้าที่ขวาจะเป็นไม้ครับครับคลิกขวาแบบวางอะครับวางอะอืมใช่ครับวางครับ อ่ะครับแล้วเราก็จะมาสร้างบ้านกันครับ กด ออกครับ N อะไรนะครับนะครับ นี่วุ้นเอ้ยวุ้นวุ้นกินกระต่ายครับวุ้นกินกระต่ายมันชั่วมากเลยครับมันกินกระต่ายคือมันแบบ มันดูดล่างอะครับมันดูดล่างมันก็ไม่ได้ชั่วอะไรของมันหรอกเกมมันทำมาอย่างเงี้ยครับ ครับเราก็จะมาสร้างบ้านกัน สร้าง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 ผมจะเอาบ้านเล็กๆนะครับ ครับสร้าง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  ครับสร้างสร้างเดี๋ยวตีไม้ออกก่อนมันไม่สวย มันก่อนเลยก็ได้ครับ สร้างสร้างสร้าง ครับสร้าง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  สร้างสร้างสร้างตึ๊บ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 ต่อก่อนะครับก่อ ครับ แล้วหลังจากที่เราก่อเสร็จแล้วครับของไม้หมดพอดีครับเราก็เลยไม่พอดีหรอกครับสร้างยังไม่เสร็จเลยครับไม้หมดก่อนมันเรียกว่าพอดีหรือเปล่ามันมันไม่น่าจะเรียกว่าพอดีนะครับไม่เรียกว่า ไม่ เราต้องทำยังไงนะเออกด N แล้วมาที่สร้างเป็นโต๊ะ โต๊ะทำงานนะครับเหมือนแบบกล่องคราฟ มาคราฟไงกล่องคราฟถ้าพูดในภาษาไมค์คราฟต้องกล่องคราฟกดกดคลิกซ้ายวางนะครับ ผมลงกดคลิกขวานิดนึงเนี่ยนะครับ แล้วเราก็มาหาสร้างประตูกันนะครับ หาสร้างประตูกด N ไปเมนูที่สามฟุต ตีไม้ตีตี ตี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  ทำไมตี
เข้ามาดูอ่าง
อ๋อใช้นี่ตีเลยครับ ครับ ครับวางวางประตูคลิกซ้ายครับ ครับ หมุนมาอีกแล้วครับ ครับ ครับเสียงทีวีเข้ามาเยอะแล้วครับคราวนี้ ครับเราจะสู้กับวันนี้ครับเพื่อเลือกหาไม้เอา เอากระต่ายนี่เองครับคือมันยังกินไม่หมดอ่าครับได้อาหารเย็นแล้วครับ มาล่าอาหารเย็นกันเลยได้แล้วครับอาหารเย็นได้หรือเปล่ามานี่ไงครับปลาฟิต อะไรวะ กูดฟิตเออ ปลาทองอ่ะกูดฟิต ทองฟิตเออ แบบ ทองเออกูดฟิตทองปลาปลาทองครับ อ่ะครับแมวน้ำเฮ้ยอะไรวะ เพนกวินเนี่ยเพนกวินน้องผมบอกว่าพอดีครับไม่งั้นหน้าแตก แตกแล้วครับ
ใช่แต่ก็ มันไม่ได้ ว่ายน้ำเป็นแมวเลย
ครับดูดูเพนกวินหน่อยว้าว้าโอ้ตายแล้วเพนกวินกินซาลาเปาก่อนแป๊บนึงนะครับ เอาครับ แล้วเราก็จะสร้างบ้านต่อนะครับ
อ่าแล้วเจอดอกทานตะวัน
ดูครับผมเงียบๆครับพี่จะหาคลิป มันเป็นคลิปบอร์ดพี่นะครับพี่อุตส่าห์เขียนคลิปบอร์ดตั้งหนึ่งวันครับ ครับเปิดเปิด ครับ นะครับ จะมาขุดแร่นะครับ แร่ขุดแร่ขุดแร่ เพราะว่าหาแร่ไว้เผื่อตอนกลางคืนนะครับ ขุด ขุดขุดขุด ขุดขุดขุด ขุดขุด ขุดขุดขุดครับเจอแล้วครับ หินครับหินครับอย่างดีครับ อะไรนะผมก็ไม่ได้เล่น Terraria นานแล้วนะครับ นานประมาณสองอาทิตย์ครับ จำสูตรครับไม่ได้เลย ครับ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับเพราะว่าชดเชยการอัดคลิปตั้งนานครับ อะไรมาครับ ตัดไม้อะไรตัดไม้
ไม่ได้ค่ะบ้าน
ก็ตัดบ้านเอ้ยไม่ใช่ตัดบ้าน กำลังหาอะไรนะ
หาแล้ว
วัตถุดิบอืมวัตถุดิบ
วัตถุดิบที่ทำจากแร่
อุปกรณ์
เออแต่ว่าคุณมีเยียนหรือยัง ก็พูดได้ยิน
ผมมีเทียนแล้วครับ
ไหน
อยู่ไหนอะ
นี่
นี่เทียนครับได้มาจากบรรพบุรุษ บรรพบุรุษครับ
มันปะ อะไรวะ
ผมพูดไม่ค่อยชัดเออ พูดไม่ค่อยชัดเออนะครับอย่างนี้แหละ
คุณเป็นคุณเป็นหมอคนดี
มาแต่ไหนก็ไม่รู้ครับคลิปผมไม่รู้มาแต่ไหนครับ ไม่รู้มาแต่ไหนครับ
เมียมัน
มาจากกอไผ่ครับ
โอ้มาจาก
หนูมาจากกอไผ่ค่ะโอ้ยอย่างนี้นี่เองน้องพี่เข้าใจเลย
เราไม่ใช่ผู้หญิงเว้ยเป็นผู้ชาย
ขุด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 
ขึ้นไปแล้วเหรอ
ครับ แล้วเราก็จะมาทำ
มันย้ายอยู่
อ๋อไม่ใช่ แล้วเราก็จะมาปลูกฟักทอง เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เจอแล้ว
อันนี้ผมแต่ก่อนผมได้เล่นค่ะหนึ่ง จุดหนึ่งจุดสองนะครับผมเลยโอ้กระต่าย เอาไปเลี้ยงหน่อยนะเออ
หนอน
อ่าผมจะเลี้ยงกระต่ายตัวนี้นะครับ อืมอยู่นี่แหละ
ตัวอะไร
นะครับเราก็จะจุดไฟครับ จุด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  แล้วเราก็จะมากดตัวไหนนะ N นี่ นี่อะไรเอ่ย อืม
ก็เลย
แล้วเราจะมาปลูกฟักทองก่อนนะครับอืมปิ้งกดไหนนะนี่ปลูกฟักทองชิดขวาหรือเปล่าอ๋ออย่างนี้เหรอมั้งอ้าวไม่ใช่อันนี้มันไม่ใช่ปลูกครับ มันตรงนี้แหละครับเขาเรียกว่าปลูกจริงเหรอมั้งผมก็ไม่เคยปลูกอ่ะ ไม่เคยจริงๆอ่ะ เราก็
เฮ้ย
ได้แต่อัดเสียงแบบนี้เหรอครับโอ้ยเออ
นะคะ
ครับนี่คือที่นั่งเหรอมั้งครับน้องผมบอกครับ
นั่น
นี่ครับที่นั่งครับเอามาทำไมแทนที่จะทำอาหารกินจะดีกว่าอีก
อุ้ยเห็นรู้ว่าเต็มแล้ว
นะครับ
ไปเนี่ย
นี่คืออาหารครับอาหารฟักทอง
ไม่ใช่ ฟัก ฟักทองอบ ฟักทองอบจัง
ครับเราก็จะมาสู้กับ
เฮ้ยกระต่ายอีกแล้ว
ตอนกลางคืนนะครับ จอ
จะมีพวกซอมบี้กระตกใจ
จอไอ้ไอ้ไอ้
ก็แต่ว่าเพื่อนเรา
เพื่อนเพื่อนทำไมไม่ไปล่ะเพื่อนเอาครับเก็บเห็ดก่อน
เห็นแล้ว
ครับ ครับ อ๋อครับเดี๋ยวจำ บอกพ่อยังไง ครับ
เพนกวิน
เดี๋ยวมึงใจเดี๋ยวมึงใจ ไม่มี
วิน
พ่อไม่มีอะครับ พ่อไม่มี ฮะ มาช่วงต่อดิ
อ่าตอนนี้ ผมก็จะมาเล่นให้ทุกคนนะ อ่าเฮ้ยเพนกวิน โอ้เราเจอเพนกวิน โอ้น่ากลัวมาก
แม่บอก ขอขวัญจากใจคุณ มาครับเรียนเครื่องต่อ
อ่ะ
ผมมาแล้วครับหลังจากที่ผมไป
เออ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 
ไปอะไรอะไรอะไรมาครับอยู่ไหนอะ
จะจะมาหาเพนกวินครับ
อ๋ออยู่นี่ครับอยู่นี่
มาหาเพนกวินครับ
ผมจะอยู่บ้านแพนกวิน
โอ้เจอแล้วครับ
จ้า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 
เพนกวินน่าเลี้ยง
เจอซอมบี้เอ้า
เพนกวิน
ผมลืมเห็นเพนกวินแล้วครับก็เลยฟาดหัวทิ้งตั้งไปเลย
แต่บ้านเหรอ มาช่วยช่วย
เออช่วยอะไรช่วยอะไรผียังไม่มีเลย ผีน่ากลัวตรงไหนอะ
เออผีกระหัง
ไม่เห็นหน้าเอ้ยผีกระหังไม่ใช่ Terraria นะวู้ ผีมีแต่ผี
เจอผีหน้า
เอ้ยผีไปไหนหมดนะ
เอ้ยกระต่ายหาย ผีมาแล้ว
ไหนผีมาสิผีนะ
โอ้ย
ผีอยู่ไหนมาสิ
พี่เถอะบ้าน เดี๋ยวนะ โอ้ย
ตัดไม้ดีกว่าครับ ตัดไม้ตัดไม้ เคยเห็นไหมหรือเปล่าเฮ้ยเคยเห็นนะครับ เคยเห็นไหมหรือเปล่าไม่มัน ไม่ ตัวอะไรอะตัวอะไรนะตัวอะไรเนี่ย
แมลงบิน
เฮ้ยอะไรบินได้ไม่รู้อ่ะมันกัดผมแล้วอ่ะมันกัดผมมันกัดผมมันกัดผม
ไม่กินเห็ด
มันกัดผม มันกัดผมมันกัดผมมันเข้ามาถึงบ้านผมแล้วมันกัดผมอะตายแล้วครับคลิปนี้ก็ขอจบอย่างสันติภาพนะครับสวัสดีครับ